สวัสดีครับทุกท่านครับชาว Bangkok Auto Salon ครับวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนี่งาน Big Motor Sale แต่ว่าวันนี้เรามีพิเศษคือเราเนี่ยจะไปดูรถไฟฟ้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้ากำลังมาแรงแล้วโอ้โหราคาเนี่ยเรียกว่าสะบั้นหันแหลกเลยและในงานนี้นะครับเขาบอกว่าเขามีรถไฟฟ้ามาหลายแบรนด์มากเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในยุคนี้นะในแต่ละแบรนด์เนี่ยเราใช้เงินเท่าไหร่เราถึงจะได้ขับรถไฟฟ้าเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ไปดูไปเดี๋ยวเข้าไปในงานเลยครับไป มาครับแล้วเราก็มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ Zeekr นะครับซึ่งสอบถามมาแล้วนะครับ Zeekr เนี่ยรุ่นเริ่มต้นของเขาเลยคือตัวนี้ Zeekr X Standard มาดูกันที่ภายนอกก่อนนะแต่เริ่มที่ไฟเนี่ย ตรงนี้จะมีเป็นไฟเป็นเหมือน daytime เป็นไฟเส้นนะตรงนี้คือปกติเราจะชินกับไฟหน้าที่มันจะอยู่ในบริเวณนี้แล้วใหญ่ๆไปเลยแต่อันนี้เขาจะแยกออกมาแล้วไฟหน้าเป็นแถบยาวๆอย่างนี้ ก็ดูเท่ดีนะเดี๋ยวมาดูข้างๆนี่ล้อตรงนี้ก็จะเป็นล้อขนาดอยู่ที่ขอบ18นี่ได้เป็นขอบ18มายางก็เป็น235 55 18นะยางที่ได้มาก็เป็นของกิตติแต่ข้างหลังก็ดูเท่ดีนะกดปุ่มนี้ ฟึบ นี่ดูข้างหลังแต่จริงๆมันน่าจะพับเบาะได้เราไม่ได้พับแต่พื้นที่อะไรดูเก็บของก็โอเคนะฮะแต่เราไปลองนั่งข้างในดีกว่ามันนี่ปุ่มนี้เวลาปิดก็กดปุ่มนี้ นี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในแล้วแต่ภายในก็บอกเลยว่านั่งสบายนะดูจากพื้นที่ด้านบนที่เหลือเนี่ยถือว่าเหลือเยอะมากแล้วก็เบาะพวกนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมีจอขนาดใหญ่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็จะแจ้งว่าประตูฝั่งนู้นเปิดอยู่ประตูฝั่งนี้เปิดอยู่แต่ที่ผมรู้สึกแปลกนะคือจอตรงเนี้ย ปกติเขาจะพยายามทำให้มันใหญ่ให้มันเห็นชัดนะแต่ว่าอันนี้เขาปรับขนาดลงมาให้เล็กลงเป็นแนวยาวๆเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยก็ดูแปลกดีนะคือเขาอะเหมือนพยายาม ตัดทุกอย่างให้มันดูไม่ดูเยอะเกินไปแล้วก็ใช้ง่ายให้ทุกอย่างมันอยู่ในปุ่มไม่กี่ปุ่มนะฮะกับ Zeekr X Standard นะครับผม 1,199,000 บาทแล้วเขาบอกว่าวิ่งได้ถึง540 กิโลเมตรก็ ผู้ชมก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อดีกว่าไป กดปุ๊บ นี่เบาะปรับออกด้วย สุดยอดโอ้ยออกสกายเลยไป มาครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของ XPeng นะซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เขาเพิ่งเปิดราคาไปเนี่ยเรามาดูกันที่ราคาก่อนเขาจะมี2แบบจะมี Standard กับ Long Range นะครับ Standard Range ก็จะเริ่มที่ 1,439,000 บาท ในส่วนรุ่นรองก็จะเป็น 1,599,000 บาทเดี๋ยวเราไปตามดูตัวจริงก่อนดีกว่าว่าคือคันไหนเดี๋ยวขอเดินหาก่อน นี่แล้วเราก็เจอตัวจริงแล้วก็คือคันนี้นี่เองครับ XPeng G6 นะ ซึ่งข่าวถามมาเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 435 กิโลเมตรเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ภายนอกก่อน อย่างที่ล้อแม็กเนี่ยของเขาก็จะเป็นขอบ 20 นะ ใช่ นี่จะเป็นขอบ 20 นะครับผมส่วนภายนอก อันนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะ ลองเข้ามาดูข้างในคร่าวๆเนี่ยแต่ว่าคันนี้พอนั่งในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะอาจจะดูติดๆหรือเปล่าแต่ว่ามันใหญ่แล้วมันวางแขนสบาย คือเราสามารถขับแบบอย่างนี้ได้เลยมือเดียว วันนี้วาง แขนได้สบายวางของก็มันก็มีทั้งแล้วแต่ชอบนะนี้ข้อดีข้อเสียก็ลองมาอธิบายให้ฟังดูส่วนจอตรงกลางนี่ก็ใหญ่แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย ก็ถือว่าความชัดก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ส่วนจอตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันจะเน้นเล็กๆยาวๆนะครับผมแต่ระยะข้างบนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะด้วยไซส์รถเนี่ยดูข้างนอกเนี่ยจะดูใหญ่โตมากเลยนะครับผมข้างในก็นั่งโอเค นี่ระยะข้างบนเหลือเยอะเลย นี่สำหรับ G6 นะเดี๋ยวเราไปต่อที่ค่ายอื่นกันดีกว่าว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาเริ่มกันเท่าไหร่ นี่เรามาต่อกันที่บูธเนต้านะครับซึ่งคันนี้ก็คือ Neta V2 แต่ที่พิเศษเดี๋ยวผมมาให้ดูเขาติดป้ายไว้เลยจะมี2รุ่นจะมีรุ่น Light และรุ่น Smart อย่างรุ่น Light เนี่ยจากปกติ 549,000 บาทตอนนี้เขาลดเหลือ 429,000 บาทเท่านั้นซึ่งในรุ่น Light กับ Smart เนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันทั้งหมดก็จะต่างกันแค่ที่ระยะทางอะไรต่างๆนะครับซึ่งในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยรุ่น Light จะวิ่งได้ที่382 กิโลเมตรนะครับผมแต่เนต้ารุ่นนี้เราก็อาจจะได้เคยเห็นกันไปบ้างเนาะหลายคนได้เคยเห็นบนท้องถนนเนาะนี่เขาก็จะมีสเปคบอก นี่วิ่งได้382นะ นี่ก็มีระบบต่างๆตึ๊ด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 อันนี้ก็ลองอ่านเอาเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าเรามาอยู่ข้างในละเบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับก็จะเป็นเบาะปรับนี้ แต่นี้จะมากับจอแนวตั้งแต่ว่าจอตรงนี้ก็เหมือนกัน จอข้างหน้านี้ก็จะเป็นแนว เล็กๆเรียวๆแต่นี้จะยาวกว่าเพื่อนเลยมากกว่าที่เราเคยไปดูมานะครับก็จะบอกเกียร์บอกความเร็วอะไรต่างๆ แต่เอาจริงๆนี่ก็ ไม่เล็กเท่าไหร่นะพื้นที่ข้างบนเหลือก็เป็น1ฝ่ามือนะก็เหลือน้อยกว่า รุ่นใหญ่ๆที่เราดูเมื่อกี้แค่นิดเดียวนะครับส่วนการนั่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าพอดีตัวนะ รุ่นนี้ก็สำหรับสาวๆอะไรเงี้ยคงจะชอบแล้วเอาไว้ใช้ในเมืองผมว่าโอเคเลยระยะทาง382นี่ก็ใช้ขับทำงานได้ทุกวัน นะครับส่วนแต่ภายในก็โอเค ต่างๆนั่งสบายดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่อันนี้ก็เป็นเริ่มแค่ 429,000 บาทเท่านั้นนะเพราะว่าเขาลดราคามาเยอะมากนะครับผมตอนนี้ราคาดูเดือดมากเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าค่ายอื่นเนี่ยเขาราคากันที่เท่าไหร่บ้างไปต่อค่ายอื่นกัน BYD Dolphin เนาะรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ 569,900 บาทนะครับผมซึ่งระยะทางเนี่ยจะวิ่งได้ที่ 435 กิโลเมตรนี่แล้วคันนี้เห็นแต่ไกลเลยเขาติดคาดไปเลยว่าราคาพิเศษสุดช่วงนี้แค่ 419,000 บาทเท่านั้นอันนี้น่าจะถูกสุดแล้วไหมรุ่น Air รุ่น Earth Long Range รุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาท